สวัสดีครับ บทเรียนแรกของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าเฮ้ยลิขสิทธิ์มันมีอะไรบ้าง มีอะไรที่คุ้มครองบ้าง มีอะไรที่ได้รับการยกเว้นบ้างนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอพูดเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ เราก็จะปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าต้องพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่อยู่ในพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราใช้กันอยู่ 3 ฉบับนะครับ นั่นก็คือฉบับปีพุทธศักราช 2537 นะครับ แล้วก็อีก 2 ฉบับเนี่ยนะครับจะเป็นฉบับปรับปรุงปี 2558 นะครับ ทั้งหมดก็จะมี 3 ฉบับด้วยกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแนะนำรายวิชาใช่ไหมครับว่าเฮ้ยแวดล้อมของตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยสื่อต่างๆนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอใช้ลิขสิทธิ์ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะครับ หรือเราอาจจะมีข้อสงสัยเวลาเราเล่นแอปพลิเคชัน LINE ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเซฟรูปมาจากโทรศัพท์แล้วส่งต่อให้เพื่อน เอ๊ะไอ้นี้จะละเมิดลิขสิทธิ์ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าลิขสิทธิ์เนี่ยคืออะไร มีอะไรบ้างที่ได้รับการคุ้มครองและไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในตัวกฎหมายเนี่ยปี 2537 เนี่ยนะครับ โดยสรุปเลยนะครับเขาได้อธิบายไว้เลยนะครับว่าลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการ ให้นะครับสิทธิแต่เพียงผู้เดียวกับเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆนะครับ ซึ่งปรากฏชัดเจนในกฎหมายมาตราที่ 4 นะครับ พุทธศักราช 2537 นะครับ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะให้ความคุ้มครองหรืออะไรยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นสิทธิแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ถือเป็นกรรมสิทธิ์เด็ดขาดแต่ไม่ผูกพันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับคำว่าเด็ดขาดเนี่ยนั่นหมายความว่าเจ้าของเนี่ยสามารถ โอนนะครับ สามารถใช้ นะครับทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ได้แน่นอนนะครับ อันที่2นะครับ ลิขสิทธิ์นั้นเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับถือเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าวัตถุแห่งสิทธินะครับ ข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อแรกเลยนะครับ สามารถโอนให้แก่กันได้นะครับ หรือนะครับจะอนุญาตให้ใช้ทั้งหมดเลยไหม หรือจะอนุญาตให้ใช้เพียงแค่บางส่วนนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ อันที่3เลยนะครับ เขาบอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่จำกัดนะครับ ทีนี้เนี่ยในกฎหมายเนี่ยก็มีเรื่องของระยะเวลาจำกัดแต่ละสิทธิ์แต่ละประเภทนะครับ เช่น งานศิลปกรรม งานนาฏกรรมนะครับ ก็จะแบ่งหมวดหมู่ไปอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่าจดลิขสิทธิ์นะครับโทษทีมีการเซ็นสัญญานะครับลิขสิทธิ์นั้นจะคุ้มครองกี่ปี หรือถ้าไม่เซ็นสัญญา จะเริ่มคุ้มครองเลยไหมและจะสิ้นสุดสภาพเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งตัวของเจ้าของลิขสิทธิ์เองนะครับ หรือให้ความเป็นธรรมกับผู้ว่าจ้างเองนะครับ ส่วนสุดต่อมานะครับก็คือเรื่องของสหสิทธิ์นะครับโอ้โหอันนี้ฟังดูแล้วแบบโอ้ยเป็นภาษากฎหมายกฎหมายเนาะสหสิทธิ์นั่นหมายถึงว่าเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทำซ้ำได้ไหมได้นะครับ ดัดแปลงได้ไหมได้นะครับ เผยแพร่ได้ไหมได้นะครับ เห็นไหมมีตั้งเยอะนะครับ หรือแม้แต่โอนให้กับคนอื่นก็ได้นะครับ กฎหมายก็มีกำหนดไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลักษณะสุดท้ายเลยนะครับ ลิขสิทธิ์แยกแตกต่างจากกรรมสิทธิ์นะครับสองคำนี้มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าลิขสิทธิ์เนี่ยถือเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับ มีเรื่องของการซื้อขายจำหน่ายให้กันได้นะครับ แต่เรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับจะแตกต่างจากกรรมสิทธิ์แน่นอนนะครับ เพราะว่าอำนาจนั้นจะตกเป็นของเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองครับผม ทีนี้นะครับฟังมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอแนะนำเลยนะครับว่าเฮ้ยในกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยเขามีการกำหนดอะไรไว้บ้างที่จะเป็นนี่แหละคือลิขสิทธิ์นะนี่คือไม่ใช่ลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันแรกเลยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวรรณกรรมนะครับ นาฏกรรมนะครับ ศิลปกรรมนะครับ ดนตรีกรรมนะครับ โสตทัศนวัสดุนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์นะครับ แล้วก็สื่อบันทึกเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็การเผยแพร่เสียงและภาพนะครับ หรือนะครับงานอื่นในแผนกวรรณคดีนะครับ แผนกวิทยาศาสตร์นะครับ หรือแผนกศิลปะของผู้สร้างสรรค์งานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นะครับขออนุญาตลงรายละเอียดนะครับในแต่ละส่วนว่าเอ๊ะมันหมายถึงอะไรแล้วในส่วนของ วรรณกรรมเนี่ยอะไรบ้างนะที่จะอยู่ในวรรณกรรมนะครับเผื่อพวกเราเนี่ยสงสัยแล้วอาจจะเคยเห็นภาพนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอ๋อนี่มันคืองานที่ได้รับความคุ้มครองด้วยนะ นะครับ เริ่มกันด้วย อย่างแรกเลยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของวรรณกรรม วรรณกรรมเนี่ยนะครับนิยามเขาเนี่ยก็จะหมายถึงงานนิพนธ์ที่ทำขึ้นทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับ จุลสาร สิ่งพิมพ์นะครับ ปาฐกถา เทศนานะครับคำปราศัยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยก็คือเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับโอ้พอพูดถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยน้องๆหลายคนเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมเอ๊ะทำไมโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นอยู่ในหมวดหมู่วรรณกรรมใช่ไหมครับเห็นไหมบอกแล้วไงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก ๆเลยครับผม อันที่2นะครับก็คือนาฏกรรมนะครับนาฏกรรมเนี่ยนิยามนะครับหมายถึงงานเกี่ยวกับการรำการเต้นท่าทางต่างๆนะครับหรือการแสดงที่ประกอบขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ และให้หมายความไปถึงการแสดงด้วยวิธีใบ้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมขนาดไม่ใช้เสียงเนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของศิลปกรรมนะครับศิลปกรรมเนี่ยจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะ ยิบย่อยนิดนึงนะครับแต่เชื่อได้เลยนะครับว่าในรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยหลายคน เคยจับต้องแน่นอนนะครับเคยเห็นภาพแน่นอนหรือบางคนเนี่ยเคยใช้แน่นอนนะครับอ่ะมีอะไรบ้างนะครับในส่วนแรกเลยก็คืองานจิตรกรรมเป็นงานสร้างสรรค์รูปทรงนะครับที่ประกอบด้วยเส้นแสงสีนะครับหรืออื่นๆนะครับที่ประกอบกันนะครับลงบนวัสดุนะครับที่มีผิวสัมผัสแล้วก็จับต้องได้นะครับต่อมานะครับงานประติมากรรมต่างๆนะครับก็คืองานสร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับปริมาตรสามารถสัมผัสได้จับต้องได้เหมือนกันนะครับเช่นรูปปั้นต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นประติมากรรมนะครับ ต่อมานะครับ งานภาพพิมพ์นะครับได้แก่งานสร้างสรรค์ภาพด้วยวิธีการทางการพิมพ์นะครับและหมายถึงแม่พิมพ์นะครับหรือแบบพิมพ์ที่ใช้ พิมพ์ด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คืองานสถาปัตยกรรมนะครับแหมพอพูดถึงสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการออกแบบอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับหรือแม้แต่งาน interior ที่เราเรียกเก๋ๆกันเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการออกแบบภายในนะครับและภายนอกนะครับตลอดจนบริเวณของอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือการสร้างสรรค์หุ่นจำลองต่างๆนะครับของอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างก็จัดว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมด้วยเช่นกันนะครับเช่นพวกโมเดลบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับจัดอยู่ในหมวดสถาปัตยกรรมแน่นอนนะครับโอ้โหนะครับ ส่วนนี้เนี่ยนะครับจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีแน่นอนนะครับนั่นก็คือเรื่องของภาพถ่ายนั่นเองนะครับได้แก่งานสร้างสรรค์ภาพที่เกิดจากการใช้เครื่องมือบันทึกภาพนะครับไม่ว่าจะด้วยการผ่านเลนนะครับผ่านฟิล์มกระจกนะครับหรือล้างด้วยน้ำยานะครับแล้วยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของภาพเนี่ย โอ้โหไม่ต้องใช้แบบกล้องแบบ DSLR ที่มีเลนก็ได้ใช่ไหมครับในการสร้างสรรค์ภาพแม้แต่เราถ่ายภาพกับโทรศัพท์นะครับเอาไปโพสต์ลง Facebook ปุ๊บเฮ้ยเราชอบภาพนี้จังเลยอยากจะเก็บไว้ใช้ ถามว่าเก็บไว้ใช้ได้ไหมอย่าลืมนะครับว่างานภาพถ่ายเนี่ยเขาคุ้มครองอยู่นะครับลิขสิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับถ้าจะใช้เนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตกับเจ้าของผู้สร้างสรรค์นะครับไม่งั้นเนี่ยเผลอๆถ้าเกิดเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องนะครับ ต่อมานะครับงานภาพประกอบนะครับงานภาพประกอบเนี่ยเช่นพวกแผนที่ต่างๆนะครับโครงสร้างภาพร่างสเก็ตต่างๆนะครับหรืองานสร้างสรรค์รูปทรงสามมิติเกี่ยวกับ ภูมิศาสตร์นะครับนี่นะครับภูมิประเทศหรือวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับต่อมานะครับก็คืองานศิลปะประยุกต์โอ้โห งานศิลปะประยุกต์เนี่ยนะครับหมายถึงเรื่องของการนำเอา ข้อต่างๆเมื่อกี้นะครับตั้งแต่งาน สถาปัตยกรรมก็ดีงานภาพถ่ายก็ดีนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 6 เมื่อกี้นะครับเอามาประยุกต์ใช้รวมกันนะครับเพื่อสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะประยุกต์นะครับ เยอะนะครับข้อนี้แต่เห็นไหมครับพอลงรายละเอียดแล้วโอ้โหภาพถ่ายเราก็เป็นลิขสิทธิ์แล้วนะครับสถาปัตย์ก็เป็นลิขสิทธิ์แล้วนะครับหุ่นโมเดลก็เป็นลิขสิทธิ์แล้วนะครับเริ่มจะใกล้ตัวแล้วใช่ไหมครับทุกคน